สวัสดีครับมื้อนี้ก็ บรรยากาศยามบ่ายยามแลงนะครับ มาชม บรรยากาศ มืดฟ้ามืดฝนนะครับ พายุ หลังจากพายุ นะครับได้ หยุดไปนะครับ รู้สึกว่ามืดคือฝนสิตกนี่ครับมาทางนี้ ผมบ่รู้ว่ากล้องผมจะ อันนี้แสงเห็นบ่นะครับ พอดีใช้กล้อง Action Cam นะครับถ่ายครับ มันก็จะบ่สวยคือ DSLR นะครับ เดี๋ยวนะครับเฮ็ดคลิปสั้นๆนะครับมาทักทายหลังจากบ่ได้อัปคลิปโดนนะครับก็จะ พามาเบิ่งน้ำนะครับ บรรยากาศหลังจากพายุโนอึลนะครับ ได้หยุดไปนะครับก็มีน้ำเต็มสระครับ จากที่น้ำบ่มีย้านแต่แล้งนะครับ ว่าแล้งแท้ๆครับปีนี้ มันก็ได้ตกลงมาให้มื้อเดียวนะครับ น้ำเต็มสระเลยครับ ตัวนี้ก็ บักนาวครับ ตอนบักนาวใหญ่ไว้ มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศครับเย็นดีครับลม ชมสวนนะครับ บักเขือครับก็ปลูกไว้ตั้งแต่ ผมเฮ็ดคลิปไว้ตั้งแต่หลายเดือนแล้วครับพอดีผมกาใส่ถุงไว้ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับช่วงหนึ่งก็บ่ค่อยว่างนะครับก็ เพิ่งว่างเลยมาถ่ายนะครับ บักเขือเปราะเรานะครับ เขือเปราะนะครับ ก็เก็บไปขายนะครับ 2-3 มื้อได้เก็บขายเทื่อนะครับปลูกบ่หลายครับ เหลือกินก็ขายพอได้กินครับ เขือเปราะ มีผักกะเพราผักอีตู่ผักโหระพาครับ บรรยากาศครับ มาเบิ่งว่าฝนสิตกบ่ครับมื้อนี้ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ ตัวนี้ก็ชาร์จคือเก่าครับ ใช้ครึ้มก็ชาร์จครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศครับ ฟ้าฝนนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ว่าแต่ฝนตกมาครับ แต่ปานนั้นดินก็แห้งไวอยู่ครับพี่น้อง เป็นดินเหนียว ตอนนี้ฝนก็รู้สึกว่าเริ่มลงเม็ดมาแล้วครับ ตัวนี้ก็ค้ำไว้ครับ อ่อนแรงครับ ท่อต้องใช้ใหญ่กว่านี้ครับ ผมใช้ท่อ4หนครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ตาข่ายครับ ถ้าใส่ตาข่ายมันจะขึ้นดีกว่านี้ พอดีช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้มาครับ บ่ค่อยได้มา บ่ค่อยได้มาเบิ่งครับ คลิปก็บ่ค่อยได้อัปครับ เลยคิดคอนเทนต์บ่ทันออกปานใดครับ ว่าสิเฮ็ดถ่ายหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง ผมก็เลยมาถ่ายเล่นๆซะก่อนครับมื้อนี้ ชมโดยรวมซะก่อนครับ บรรยากาศฝนสิตกครับ ลมแรงครับ พู้น อาจสิได้ยินเสียงลมแรงแหน่เด้อครับ ลมแรงฝนสิตกครับ น้ำก็เต็มสระแล้วครับ สระหน่วยที่สองครับ อีกหน่วยหนึ่งเมื่อกี้นี่จะเห็นอยู่ฝั่งทางนั้นนะครับ หน่วยใหญ่คือกันครับ ตัวนี้ก็อีกหน่วยหนึ่งครับ ตัวนี้ปั๊มน้ำครับ อยู่ในหนองเลยนะครับ ก็นี่แหละครับ ท้องทุ่งนาบ่ายๆนะครับ ก็มีบรรยากาศร่มๆ ปลูกป่าข้าวนะครับ โอ้ ลมแรงครับ ถ่ายบรรยากาศฝนสิตก เป็นตาแรงครับ ฝนมืดมาทั้งสองเลยครับ น้ำสาใหญ่เด้ครับนี่ เป็นตาย้านเด้นี่ น้ำเต็มสาเลยตอนนี้ บ่อนี้บ่ทันมีปลาครับ บ่ทันได้ลงครับ ปีกายนี่ลงแล้วครับ น้ำแถวผมยืนนี่ท่วมหมดเลยครับ ตอนน้ำท่วม ปีน้ำท่วมอุบลนะครับ ปีนี้ก็มาเบิ่งทางนี้ก็เป็นกล้วยน้ำท่วมครับ บ่ทันได้ปลูกใหม่ นี่ก็เป็นนาข้าวดอกครับนี่ ผสมผสานไปนะครับ ก็จะมีสระสี่บ่อนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยนาข้าวนะครับ น้ำครับ ออนซอนน้ำ โอ้ฝนครับมืดอยู่พุ่น ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากำลังรินแล้วครับฝนกำลังรินลงมา ก็อยากให้ พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ผมก็ถ่าย เล่นๆครับมื้อนี้อาจสิบ่ได้ ภาพอาจสิบ่ได้นิ่งบ่ได้เสียงบ่ค่อยดีปานใดครับบ่ได้ใช้ไมค์ แยกนะครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สดๆนะครับ มาพูดคุยพบปะกันนะครับบางคนก็ หลังจากหายไปโดนก็บ่ค่อยเห็นได้มาคอมเมนต์ช่องผมปานใดนะครับก็หลายท่าน เทื่อบ่ได้ติดต่อสื่อสารกันโดนนะครับแบบ ฝากนะครับให้กำลังใจกันคือเก่านะครับมาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อวานช่องของผมก็เพิ่ง มีเมลมานะครับ สามารถอนุญาตให้เปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ช่องของผมนะครับก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจหลังจากที่ผมได้เฮ็ดช่องมาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ซึ่งจริงๆก็ เปิดมาได้ ผมเฮ็ดช่องมาได้ละ2 ปีแล้วครับที่เคยลงคลิปตั้งแต่ผมไปติดโซลาร์เซลล์ แต่ว่าผมกลับมาเฮ็ดจริงจังอีกเทื่อก็ประมาณ4 เดือนครับเริ่มผมมาอัพคลิปแรกลงที่วันที่14หรือ16 เมษายนนี่นะครับ ผมก็ต้องมาหายอดผู้ติดตามให้ครบ1,100ก่อนนะครับ แล้วจากนั้น ก็ต้องเฮ็ดชั่วโมงให้มันถึง 4,000 ชั่วโมงครับคนรับชม ครบ 4,000 ชั่วโมง ก่อนครับจึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ4 เดือนกว่าๆนะครับ จึงจะสามารถเปิดได้นะครับ4 เดือนกว่านี่ก็หมูครับ เลี้ยงบ่หลายครับตัวนี้ก็ ลูกกินนมอยู่ครับแม่นี่ ลูกท้องแรกครับลูกบ่ดกครับ ลูกกินนมอยู่ครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นคอกว่างครับ เป็นขี้มันครับ อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ครับ เล้าไก่นะครับ ไก่ไข่นะครับ ผมกะว่าสิเฮ็ดวิดีโอลง การต่อระบบไฟคอกหมูครับนี่ครับ ไฟ เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์เลยครับพี่น้องครับ ไฟจากโซลาร์เซลล์ ครับบรรยากาศฝนก็เริ่มรินแล้วครับตอนนี้ตกแล้ว นี่ครับแผง อยู่เทิงนี่ครับ แผงมันก็อยู่เทิงนั่นแหละครับ ฝนก็ตกมาแล้วเดะบัดครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศฝนสิตกอีหลีนะครับ ซึ่งเป็นตามเป้าหมายที่ผม ตั้งใจนะครับ ว่าอยากถ่ายบรรยากาศฝนตก ก็ได้ถ่ายอีหลีครับ ตัวนี้ก็เป็นอีก2บ่อครับ ก็มีทั้งหมด5บ่อครับ จะมีบ่อนั่นเลาะเถียงครับ บ่อใหญ่ครับ แล้วก็จะมี2บ่อใหญ่นี่ก็2บ่อน้อยครับ ตัวนี้มีปลานิลครับ ผมเอามาลงประมาณ เพิ่นเอามาลงประมาณ20แม่ครับ ก็ออกลูก แพร่ครับ ลูกหลายที่ผมเคยลงในคลิปก่อนนั่นแหละ เป็นบ่อที่ผมปรับน้ำ ที่ถ่ายลงก่อนน่ะ ปรับน้ำให้มันใสนะครับ ก็ได้เอามาลงนี่ครับ บรรยากาศ ก็พื้นที่บ่หลายครับ น้อยๆ เฮ็ดเกษตรผสมผสานก็ยังมีพื้นที่ ว่างหลายนะครับ ซึ่ง ปัญหาที่พบนั่นก็เป็นผมบ่มั่นใจในเรื่องน้ำนะครับ หน้าแล้งมันจะมีปัญหาแหน่นะครับ แต่ช่วงหน้าฝนนี่ก็บ่ค่อยเป็นอุปสรรคปานใดครับน้ำ ตัวนั้นกล้วยครับกำลังงามทั้งพู้น ก็ มาเก็บบรรยากาศ ให้ได้ชมนะครับ บรรยากาศฝนตกแล้วนะครับ ตอนนี้ ตกแล้ว ก็นี่แหละครับก็ เป็นคลิปแรกนะครับ ที่หลังจากผมเปิดสร้างรายได้ได้ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจ เพราะว่าความพยายามนะครับ กว่าสิผ่านมันมาได้นะครับกว่าสิเก็บชั่วโมงครบ 4,000 ชั่วโมง ก็บ่ง่ายนะครับบ่ง่ายเลย นะครับ ถึงจะมีโฆษณามาเข้านะครับ ถ้า ก็ให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝาก ชมโฆษณา ถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากให้กดข้ามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ครับ เพราะว่า บางเทื่อก็ ใช้ อันนี้ครับ เราก็อยากได้ลงทุนนะครับ ในการ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ พอได้ค่าเน็ตนะครับ ค่าไฟนะครับ ก็ ฝากพี่น้องนำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ฝนตก ลมก็แรงตอนนี้ผมก็อยู่เล้าหมูครับ เล้าหมูฝนตกครับ กลับเถียงบ่ได้แล้วครับ อยู่นา ก็บรรยากาศเย็นดีครับ เย็นดี วิถีชีวิตนะครับ บ้านเรานะครับก็ประมาณนี้ครับ ที่หน้าฝนมาก็สิเขียวเป็นตาเบิ่งครับแต่หน้าแล้งก็สิโอ้ยแห้งแล้งแรงครับ บ่มีความอันนี้ นะครับ มื้อนี้ก็มาย่างชมสวนครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตกนะครับ น้ำย้อยใส่คาเด้ครับ ตกรินอยู่ครับตอนนี้ ตกรินครับ กล้วยก็มีหนอนกอครับ เจาะนะครับ บ่ได้ใช้เคมี บ่ได้ใช้หยังนะครับ ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ปลูกแบบง่ายๆ ปลอดสารเคมี ปลอดสารนะครับ เป็นบรรยากาศฝนตกครับ ครับ เป็นบรรยากาศยามฝนตกนะครับ ผมก็มีโอกาสได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ อากาศดีนะครับ อากาศดีสดชื่นครับ ก็นะครับ ฝาก ถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับ ได้คิดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ระบบตัดต่อตัดหยังครับ ก็สิพัฒนานะครับ ระบบเสียงนะครับ ก็ต้องหาอุปกรณ์มาเสริมอีกนะครับ เพื่อคุณภาพนะครับ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็คือสิลาไปด้วยบรรยากาศฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกลมแฮงนะครับ เย็นดีครับ ช่วงสิค่ำแล้วครับ บ่ายโมงกว่า บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ นะครับ ก็จะลาด้วยคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ